ได้ค่ะ
อ๋อ ที่ไหนอ่ะ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนี่เอง
หอยก็ใหญ่นะคะ
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะอ๋ออ๋อแล้วต่อแล้วต่อ
ใช่ ค่ะพอเรามาทำสวนที่นี่สิ่งหนึ่งคือเราอยากเอาความเป็น signature ของเรา ก็คือความเป็นสวนที่เป็นสวนภาคใต้มาไว้ที่กำแพงแสนนครปฐมเพื่อให้เป็นไวรัลของจังหวัดนครปฐมหรือที่อื่นพออยากจะไปเที่ยวสวน
อืม อื ม เดี๋ยวนั้นหนูชอบตรงมาตีคุณแต่ใส่คำว่าไวรัลแปลว่าพูดกันให้ดังสนั่นเมือง คำว่าไวรัลแปลเป็นภาษานครปฐมคือซุบซิบนินทา ไวรัลนะไวรัลคือเครื่องมือทางด้านการตลาดของซอฟต์พาวเวอร์เช่นอืมมึงคิดว่าสวนมึงอร่อยเหรอไปซื้อมาแดกสิพอกินปั๊บเออเชี่ยแม่งอร่อยจริงๆสวนมันพูดนี่คือไวรัล สวนหนูมีดีที่ผลไม้อะไรบ้าง
อ่าตอนนี้
ไม่ต้องอ้าเลยไหมเออเสียท่าอ้าเสียตัว
อยากเสียตัว
ไม่อยากเสียตัวตายแล้วกูอยากเสียตัวอ้าแล้วต่อ
ก็คือพูดได้เต็มปากลองกองหนึ่งเดียวของจังหวัดนครปฐม
อืม
และเป็นพืช จี เอ พี ดีเด่นระดับขีด กำลังจะไปรับรางวัลพรุ่งนี้
ที่
อ่าเพชรบุรี
ของกระทรวงไหนหนู
ของกรมวิชาการค่ะ
กรมวิชาการเกษตรโอเคดีโชคดีที่เราไปวิทยากรอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีทุเรียน
ทุเรียน
กำแพงแสน แล้วก็ในภาพรวมทำพืชกว่าสามร้อยชนิด
ผู้หญิงคนนี้มีกลยุทธ์ในการทำซอฟต์พาวเวอร์อันดับแรกคือเป็นคนใต้เพื่อให้ทุกคนยอมรับว่ากูเป็นคนใต้จะได้ไม่ต้องไปด่ากูว่ากูเป็นใครมาจากไหนผู้หญิงคนนี้มีซอฟต์พาวเวอร์เพราะตามหลักโหงวเฮ้งเนี่ยเป็นคนที่กินยาก คำว่ากินยากหมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะตอบรับทุกคนอ๋อโอเคค่ะแต่พอหันหลังกูไม่ได้เชื่อมึงง่ายๆไอ้ควายกูไม่ได้โง่นะมึงกูแรงตายมึงกูแรงตายมึงรู้ไหมแรงตายเลย
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหมอดูได้ด้วย
ใช่อ่ะหนูหนูอยู่นานแล้วหรือยัง
ก็อยู่ที่นี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ลงหลักปักฐานหรือเขาเอาหลักมาปักหนู
เขารักของปากเลย
ว้าวซอฟต์พาวเวอร์เลยเมี่ยงอ่ะ เจาะจุดเลยเมี่ยง
เมี่ยงนะคะสำหรับในความเข้าใจของตัวหนูเองนะถูกผิดไม่รู้ก็คือเป็นการลักษณะที่เอาอาหารที่มันมีวัตถุดิบหลายๆอย่างมาห่ออยู่ในใบอ่าถ้าเป็นคนรู้จักทั่วไปก็คือใบชะพลูหรือใบทองหลางนะคะทีนี้ในความเป็นเมี่ยงก็คือการเอาวัตถุดิบเนี่ยมาห่อเป็นคำ
จ้ะ หนูเกือบถูก
ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ถูกแต่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพราะหนูรู้ท่าทางกูจะรางวัลจริงๆต่อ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 
ค่ะก็เป็นลักษณะของการรวมตามความเข้าใจนะคะ
เพราะหนูมีคำว่ามีวัสดุมีวัตถุดิบ
วัตถุดิบค่ะใช่ใช่ค่ะอ่าเอาวัตถุดิบอะที่มันมีความมีเขาเรียกคุณค่าในตัวของแต่ละตัวที่เป็นต่างๆแล้วมารวมกันอยู่ในคำคำเดียวค่ะห่อห่อขึ้นมาเป็นก้ามเป็นคำ
อ่า อ่าอ่า หนูไม่ต้องให้เธอพูดจบเธอทำทุกอย่างเพื่อจะได้รางวัลหนูไปหยิบรางวัลมาสิหนูไปหยิบรางวัลมาเลย โอเค
ก็พอห่อเสร็จเขาก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเมี่ยงคำก็คือ
อืม
ห่อเพื่อเป็นคำ
I get yes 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 หนูมันมีรางวัลเดียวอ่ะ ช่วยกันหนูมาจากที่เดียวกันไหม เอ้าแลกขายอ่ะชื่อหวา เอ้าคนนั้นก็โอเค อ่ะหนูมอบเลยเดี๋ยวจะได้เฉลยเพราะว่าหนูให้ดูนาฬิกาแล้วว่ามันเที่ยง โอเค